สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะกะมาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีค่ะกะคืองวดที่แล้วเนาะค่ะป้าต๋อยมากับทางช่องมาวิน งวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ มาด้วยกันสองท่านนะคะ มากับทางช่องมาวินนะคะกะสิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะมาตามต่องวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเข้า เข่านะคะ เลขธูปจุดธูปขอเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะโอ้ยสามเก้าศูนย์เลขธูปได้สามเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมสามเก้าศูนย์หรือสามหกศูนย์ค่ะก็ถือว่าเข่าเนาะค่ะเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีก็คือเลขมันออกหกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะก็ถือว่าแม่นค่ะท่านผู้ชมกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีงวดนี้เนาะค่ะวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะกะสิพามาขอโชคขอลาภมาตามต่อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปค่ะ
ไปเนาะค่ะเนาะ ได้นะครับ เตรียมสิ่งของ
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ถวาย ให้กับเจ้าแม่
เลขธูป
ตะเคียนวันนี้
ที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีงวดที่แล้ว
เจ้าแม่ตะเคียน วันนี้
สามเก้าศูนย์นะคะสามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามหกศูนย์เนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันก็ถือว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำอยู่เนาะค่ะเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีก็ถือว่าแม่นแรงมาแรงเนาะค่ะเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีลูบแป้งลูบแป้งกับเขาคือกันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นบางท่านเพิ่นก็เห็นต่างเนาะค่ะเพิ่นได้สามโตตรงก็มีเนาะค่ะเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะตอนนี้ก็มาอยู่กับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ
ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ
นี่เนาะค่ะชุด
มีแต่สุดกระม่ามเนาะยายต่อย
แม่นมีแต่ชุดงามๆอืม
โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะครับ
นี่เนาะค่ะ
ชุดอยู่ในตู้ก็ ก็ยังเยอะนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่ร่วม ถวายชุดไทยให้กับเจ้าแม่ตะเคียนผ่านทางช่องนมอาร์มช่องบาวแพ็คช่องน้องน้ำ
มีชุด เจ้าแม่ตะเคียน วรรณมณีเนาะค่ะเนาะนี่ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องสำอางเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
เป็นหวีพวกของใส่ผู้หญิงนะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทาเล็บแนวทา ตาดินสอสร้อย
ท่านผู้ชมดู
แป้งน้ำอบน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ มีครบเบิดเนาะค่ะ
ต้องสำรวจนะครับ
เนาะค่ะ ในตู้เสื้อผ้าก็มี ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แม่งครบแม่งงอดแม่งเง่านะครับย่ำคำพูด
เนาะค่ะก็มีผู้มากราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ขอบพระคุณ ทุกๆท่าน อืม ป้าดยายวินเพิ่นได้กำไลใหม่เลยตอน
อืมแม่น
อืมกำไลสวยๆ
สอยข้อก็สวยงามอยู่ที่ต่อย
กำไลสวยๆงามๆกับสร้อยงามๆ ก็เหมาะสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้จบผู้งามล่ะ เนาะค่ะ
ผมดูเลข
สาธุเด้อมื้อนี้ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้เดินทางมา หาเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ก็มาขอโชคขอลาภป้าด นี่ไหมแสง
อะไรอยู่
แสงสีทองเหลืองอลามเลย
แถวนี้หรือเปล่า
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี
โดนฝน
ลูกหลานมาขอโชคมาขอลาภขอพรขอเพิงบุญบารมีเด้อ งวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ขอให้เจ้าแม่ ประทานโชคลาภให้กับ ลูกหลานให้กับป้าต๋อยกับมาวินเพื่อสิได้ เป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
หรือว่าผมตาบดีเอ๊ะยายต่อยรูปแป้งมือนั่นคือบ่เห็นฮะ
บ่แม่นอันลบหรอบ่
อาจจะถือฝนลบไปเบิดแล้วเนาะ
เออแม่น
อาจจะถูกฝน
อืม
ไปหมดแล้ว หรือเปล่า ไม่เห็น
ฝนล่ะเพราะว่าฝนก็ตกอยู่ ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเด้ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวส่องบริเวณรอบๆก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิมี แต่ว่าบ่าวแพรเพิ่นว่าคันไปก็ระวังเด้อแมงป่องมีแต่ตัวใหญ่เพิ่นมาเพิ่นเห็นแมงป่องไหม
ก็คือว่าแม่ฟอง
อืมเพิ่นเห็นแมงป่อง
ก็ต้องต้องระวัง
สัตว์มีพิษเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่เห็นยามคืนเหลียวบ่เห็น ก็ต้องส่องเบิ่งก่อนสำรวจเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
น่าจะมี
หม้องที่ลูบแป้งบ่เห็นแล้วแม่นบ่
บ่เห็นเดี๋ยว
มื้อนี้สิลูบแป้งทางไหน
มาอ่าด้านหน้า
ด้านหน้าเลยเนาะ
มาเตรียมธูป ดอกไม้สักการะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
กล่าวท่านก่อนนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้
กล้องก่อนนะครับโอเคนะครับ
กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปค่ะ
ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
ครับผม
ช่องมาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้น
นี่ถุงยางกับไม้ไก่กันมันสิขวักขาดขวักขาดนะครับ
เออ ขอแขกขอแขกเอาออกมาพีกัน
เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ของเซ่นไหว้ถวายกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนวันวันนี้ ซึ่งเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับที่สวยนะครับผู้จบผู้งามนะครับผู้มีแต่กลิ่นหอมนะครับเพราะว่าผมเข้ามาในนี่นะครับได้กลิ่นหอมเลยครับท่านผู้ชมกลิ่นหอมเลยนะครับหอมมาตั้งแต่มาถึงตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากนะครับท่านผู้ชมหอมอบอวลคล้ายๆอยู่อ่าอยู่ดงดงดอกไม้นะครับ
อืม หืม แม่นบ่เนาะ
กลิ่นหอมเย็นเลยเจ๊ต่อยหอมเย็นเย็นชื่นใจเลยนะครับวันนี้จะขอนะครับโชคเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนสองอย่าง
เออถือกลิ่นหอม งวดที่แล้วเกือบแตกสามโตเห็นบ่เลขธูปนะสามเก้าศูนย์
แมน สามเก้าศูนย์เก้ากับหกตัวเดียวกันนี้แล้วนะครับ
อืม เลขมันออกอีหยัง
ออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือสามเก้าสอง
เออนั่นแหละ
เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวก็คือหกศูนย์
อืมก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเด้เนาะ
แมนก็ตรงตรงที่รูปรูปแป้งอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมที่เห็น
อืมแม่นอยู่เจ้าแม่ตะเคียน โอ้ยเดี๋ยวเด้อขอโทษขออภัยเด้อ
ก็เห็นหลายตัวอยู่ครับเพราะว่าเลขเลขมัน
ข่อยหาไฟให้อาจสิดังขอคาขอคา
เอ่อ มันเป็นเลขปริศนามันตีไปได้หลายตัวแต่ว่าก็เห็นทั้ง
อืม
เป็นสองหกสามก็มีเนาะครับก็ถือว่าเข่าสามตัวเลยครับเลขรูปแป้งแล้วก็
โอ้
มีทั้งหกทั้งศูนย์เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นเพิ่นก็เม่นเข้ามาอยู่ว่าเห็นเป็นหกเห็นเป็นศูนย์ก็มีนะครับตรงรูปแป้งก็ถือว่าเข่า
อืมแต่ว่าอั่นเอฟซี
นะครับ
แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันคือว่าล่ะ
แน่
ผู้เพิ่นเพิ่นดวงดีเพิ่นก็เห็น
ก็ คนที่ได้โชคได้ลาภก็ขอแสดงความดีใจนั้นนะครับขอ
แม่นค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เนาะคำหมากคำพูมาพร้อมเนี่ยเด้อขยะเก็บกลับบ้านนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหลาย เดี๋ยวมันสิมาหก เก็บกลับบ้านด้วย
ผมจะขออธิษฐานนะครับเลขธูปเสี่ยงทายให้เจ้าแม่ เพิ่นดีดออกมาให้นะครับ ให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าแม่เด้อ ขอให้ดีดออกมาหยิบออกมาให้ตรงตรง อ่า สามโตเป๊ะๆเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ยสาธุ
ออกมาแล้ว
ได้แล้วครับออกมาแล้ว
เห็นบ่เลขธูป
เห็น นี่ครับคือเลขธูป ที่เจ้าแม่ดีดออกมาให้แล้วนะครับ ผมจุดเลยนะครับ
แม่นจังบ่ได้ท่าโดนเนาะค่ะ อุ้ย หยิบธูปออกมาพอดีเลยท่านผู้ชม
อืม
หยิบออกมาพอดีเป๊ะเลย
ผมจำได้ว่าที่ที่ผมมาขอแรกๆที่ต้น ตะเคียนหรือเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นจาก ลำห้วยใหม่ๆนะครับ เพิ่นมักไปเที่ยวต่างประเทศนะครับช่วงนั้น
อืมเออเนาะ เฮ้ย อุ้ย
ยังเจ๊ต่อย
ได้ยินเสียงอีหยังอยู่ด้านหลัง
เมื่อขี้ขี้เกียจ ฮะ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุเด้อ
ไม่ต้องตีผ่าก่อนเจ๊ต่อย
เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้จบผู้งาม
ปักธูปตรงนี้เลยนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่แตกสามโตตรงๆเลยเด้อ
เคยว่ามาวินเว้าคอยเว้าแห้งในมาวินนะ
สาธุ โอ้เสียงกับมีซ้ำนี่แหละครับ <coughs> เสียงบ่ดีแต่พ่อ บ่ได้เล่นการเมืองนำเพิ่นบ่มีเสียง พ่อบ่ได้เป็นสสนะเพิ่นตัว
บ่มีเสียง
หาเสียงไม่ได้ ก็จะจุดเลขธูป กับลูกแป้งนะครับ วันนี้ต้องมีสตินะครับเห็นอะไรก็
อืม เอฟ ซี ว่าเห็นหยังบ่ต้องทัก
เห็นว่าบ่ให้ไปท่วง แต่ว่าบางทีมันก็
บ่ต้องทักต้องท้วงว่าซั่นเฮ้ยลางเที่ย
บางทีอาการตกใจมันก็ลืมข้าวเลยเจ๊ต่อย
เออเจ้ามาอยู่จุดนี้เด้อ หันเจ้าตกใจเจ้าสิท้วงบ่
อืม อ้าว มา อธิษฐานบอกกล่าว ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
อ่ากล่าวคำบูชามันเป็นน้ำกันสา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
เฮ้ย
ตู้ขยับ
มีหยังอยู่ในตู้บ่
บ่นะ
มีสติอย่าไปท่วงบ่หันว่าบ่หัน
เออเนาะเออบ่ท่วง
สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนวันวันนี้หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนฟังเหนือเจ้าแม่ตะเคียนทอง ผู้ ผู้จบผู้งามผู้มีบุญญาธิการผู้มีบุญบารมี ผู้มีตบะอันแรงกล้า มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบุญบารมี ขอเพิง บุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนผู้มีบุญญาธิการหลาย ลูกหลานกะอาสามาหาแนวทางมาเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อไปให้กับ เอฟ ซี หรือว่า ท่านผู้ชมที่กำลังรอชมรอติดตามทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ผู้เพิ่นกำลังตกระกำลำบาก ผู้เพิ่นมีหนี้มีสินลูกหลานกับมีหนี้มีสินกะให้แม่เจ้าแม่ตะเคียนนี่โปรดผาย แบ่งปันโชคลาภให้ลูกให้หลานพ่อเป็นแนวทาง พ่อได้ให้ไป มา ปลดหนี้ปลดสินผู้เพิ่นกำลังตกระกำลำบากให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากมื้อนี้วันนี้ลูกอาสามาเป็นสะพานบุญ มาเป็นตัวแทนเพิ่นก็ ขอเสี่ยงโชค โดยการจุดเลขธูปและลูบแป้งให้เจ้าแม่ เผยให้เห็นชัดๆสามโตตรงๆปังๆแตกเปียงปังโลดเด้อเจ้าแม่ไอ้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ ลมเทียนดับ
สาธุ นี่ตัวอยู่ไกลเอาผ้าเนี่ยไปทางนี้ยันผ้าถึงถูกปากขี้เออ
ว่ามันสิให้เฮาลูบแป้งหม้องนี้เลยบ่นี่
ตรงนี้บ่
อืม
ไปนะครับเดี๋ยว เอาตรงนี้เลยเนาะ นะครับ
แม่นงวดที่แล้ว เอฟ ซี ว่ามาวินไปหลีลูบแป้งอยู่ด้านหลัง
บ่แม่นหลีเด้บ่ได้ถือกล่องไปนำ
เออ
ผมก็เอ้ย
เพราะว่าด้านหลังมันก็ยางยากเนาะค่ะมันเป็นทุ่งนา
แม่นครับทั้งที่ถือกล่อง
เอามาวินมาลูบทางนี้เด้อบัดนี้
มันก็ค่อยมันสั้น เออก็แยกมาถือซ่าผู้เฒ่าเฒ่าหน้าเฒ่าหลังอยู่นี่แหละครับอืม แต่ว่าเลขกับเขาได้ล่ะ เขาทั้งเลขตู้เขาทั้งลูกเลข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 ลูกแป้งนะครับ
อืม
อ่ะวันนี้ผมจะฉีดน้ำอบน้ำหอมปะพรมน้ำหอมให้เจ้าแม่
อุ้ยแมงมุมใหญ่
เฮ้ยเอาตกใจหมดเลย
ไข่พร้อม
ตั้งใจท่วง
อืม
แมงมุมใหญ่ครับท่านผู้ชม แมงมุมมีหกขาแปดขาแปดขา ไปเดี๋ยวฉีดน้ำสาธุเด้อคุณแม่พรมน้ำพรมน้ำหอมให้ โอ้ยหอมเจ๊ต่อย
ผมเปียกๆเลย
หอมสวยๆเลย อ่า
พรมแล้วลูบ
ปิดนะครับ หอมครับ ไปเดี๋ยวผมจะลูบน้ำเออลูบแป้งก่อนนะครับ เผยให้เห็นให้ขึ้นสามโตแล้วเด้อเจ้าแม่
เออลูบจังซั่น
อ่ะนี่ละ
ซ้ำนั่นบ่
เอาอีกจักน้อยป่ะนะ เพิ่นเอาอีกจักน้อยป่ะนะลูบอีกจักน้อยป่ะนะ
เทใส่ฝ่ามือหลายๆแล้วก็ลูบเพราะว่าอันไหม้มันร่องหลาย
อืมลูบอีกจักน้อยป่ะนะ เอาครับ เดี๋ยวเลขก็จะขึ้น เพิ่นสิให้
อืม
สามตัวคือเก่าแหละ
สาธุเด้อขึ้นเห็นชัดๆเด้ออุ้ยข่อยเห็นแล้วเด้อบัดนี้ อือหือ เอามีศูนย์อีกบ่งวดนี่
เลขกำลังขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม
อืมกำกำลังขึ้น
อืม เอาตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่ชัดพอจะต่อยเนี่ย
ชัด
ตัวนี้ชัดเลยตัวนี้ก็ชัดเป็นบ่ ตัวนี้ตีเป็นเลขได้บ่นี่นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่ นะครับท่านผู้ชม เอางี้เอากล้องมาดูใกล้ๆดีกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าบ่ยังดอก
อืมต้องฟ้าวส่องเด้อเลขธูป
ย่าน ย่านเลขธูปแตก
แม่นถ้าไหม้เบิดนี่แตกอย่างไวเลย
เพราะว่า แมน นะครับ
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆด้วยกันนะครับ
ไปเนาะค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะเลขธูปไหม้ใกล้สิหมดแล้ว เพิ่นว่าเลขธูปมาจุดขอกับแม่ตะเคียน ถ้าไหม้เบิดนี่ต้องฟ้าวเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ซั้นธูปสิแตก นี่เนาะค่ะเลขธูป หืม
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย อย่าให้เลขเป็นปริศนาเด้อให้เห็นชัดเจนให้โชว์
เลขธูป ไม่หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ให้เผยให้เห็นสามตัว
เลขธูปที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี
ชัดๆแตกเปรียงป้าง
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ตรงกับเลขท้าย รางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปด เลขธูปที่ได้
ปังปัง
เจ็ดสองห้า
สาธุสาธุสาธุ
เจ็ดสองห้าหรือหนึ่งสองห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูเลขธูปก่อนนะครับกลัวเลขธูปจะแตกก่อนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขธูป ไม่เพิ่นหลังไม่ใช่ต่อย
เจ็ดสองห้าแมน
อืม
ปังๆเด้อ ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูเลขธูปก่อนนะครับ
กับการมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน วรรณมณีนะคะ ก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียน คำหมากคำพู
เลขธูป เจ็ด สองห้านะครับ เจ็ด กับหนึ่งพี่น้องกันนะครับ เจ็ดสองห้าหรือหนึ่งสองห้านะครับ
สาธุเด้อปังๆเด้อ นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะเคียน วรรณมณีผู้จบผู้งามคักเนี่ย เป็นสีทองเหลืองอลามเลยเนาะค่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนลูกหลานทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมทั้งมาวิน กลับมาขอเพิงบุญเพิงบารมีเจ้าแม่
เจ็ดสองห้าหนึ่งสอง
ก็ขอให้เจ้าแม่เผยให้เห็น
เลขธูป
เลขธูป
ขอ
ให้มันไปออกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โชคลาภ เลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียน
เลขท้ายสามตัวตรงๆเด้อเพราะว่าสิเป็นหม่องรูปแป้งหรือเลขธูป
ไปเดี๋ยวไปดูเลขรูปแป้งด้วยกันนะครับ
ไปเนาะค่ะ หม่องรูปแป้งมาวินสิเห็นเป็นอีหยัง
ดังไฟก่อน ไฟถึงมุมดีดี
อืม แต่ว่าด้านหลังนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ด้านหลังก็เป็นธงหน้าเนาะค่ะโอ้ยเดี๋ยวเอาไฟกัน ด้านหลังเป็นทุ่งนานะคะ เขาเขียวขจีเลยค่ะท่านผู้ชม
เลข รูปแป้งเห็นชัดเจนไหมครับ
นี่เนาะค่ะ ด้านหลัง
หนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับที่เห็นนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ชุดเจ้าแม่ก็มีแต่ชุดสวยๆงามๆสาธุเด้
หรือท่านผู้ชมเห็นตรงไหนก็ลอง
อปังๆเด้อ
ดูเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าผมเห็นเลขหนึ่งอยู่ตรงไหน หนึ่ง หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มาเป็นศูนย์ เป็นเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดตรงนี้ตัวใหญ่
หืใส่เบิ่งก่อนเด้อบัดทีนี้
เจ็ดนอนลงนะครับ
มาวินเห็นเป็นอีหยังแน่
นี่ครับ หนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด
หืม
นะครับเห็นเลขสี่ตัว
ใส่ สี่เบิ่ง
นะครับ
สี่ให้เบิ่งอีกเนี่ย
นี่ครับเอลซีให้ซองปะต่อยแล้วเบิ่งน้ำเนาะครับ
อืม
หนึ่ง เห็นบ่ เห็นหางธูปบ่นี่
เห็นอยู่แต่ว่าสี่ขึ้นไปอีกกันแม่นหนึ่งนั่น
นี่หนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ครับเลขหนึ่ง เห็นไปกล่องเจ้า
อืม
นี่เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเก้า เลขเจ็ดตีลังกาลงนี่นี่
อืม
นะครับก่อนผมก็จะเห็นประมาณนี้
เห็นเลขหานำบ่
เอ่อเจ๊ต้อยเห็นเลขหานั่นบ่
อืม มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีห้ามีเจ็ด
อืมป้าต๋อยเพิ่นเห็นเลขห้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็แสดงว่ามีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีห้ามีเจ็ด
แมน
เนาะ
แต่ว่า
อ่ะตามนั้นนะครับหนึ่งศูนย์เก้าห้าเจ็ดที่เห็น
อืม แต่ว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอา
แต่เอฟซีจะเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เบิ้งดีๆก่อนครับ มือผมก็สั้นๆสั้นสู
แม่น
สั้นสู้
เดี๋ยวเนาะค่ะ
หนึ่งศูนย์เก้าห้าเจ็ดนะครับ แต่ แต่ว่าเลขเลขเจ็ด ตีลังกาลงนี่ตัวใหญ่วางกลางเลย
อืม
ตัวดำปื้อๆเลย ตัวนอนตีลังกาลง
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า
สำหรับตัวเลขก็ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
ทางช่องก็ส่องให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ตามนั้นนะครับ
บางคนอาจสิเห็นต่างเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกันค่ะ
ก็ส่งส่องมุมไกลให้ดูด้วยนะครับ อย่าลืมว่างวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยนะครับ เลขรูปแป้ง เลขธูปก็เกือบแตกสามตัวนะครับ เลขธูป เจ้าแม่เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วสาธุ ขอบพระคุณเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีหลายๆเด้อเพิ่นให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภแล้ว
ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ก็ขอ อย่าให้เป็นปริศนาคืองวดที่แล้วเอาให้แตกตรงๆสามตัวแล้วเด้อเจ้าแม่เอ้ยงวดนี้ นะครับ
เนาะค่ะกับการมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ กะเจ้าแม่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นลูกแป้งแล้วก็เลขธูปเออบ่แม่นเลขธูปแตกอีหลีบ่
โอ้ย
ติ
ยังอยู่นะครับเลขทูปยังอยู่
เลขธูป
เจ็ดสองห้า
นะคะ เลขธูปเจ็ดสองห้าอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยเจ้าต่อย
หือหือ
เฮียง
อันไหน
เห็นแต่หน้าหน้าพ่ออยู่อยู่อยู่หลังชุดเหมือนกัน
น่ะ
ผมยังเล่า
อุ้ย
อยู่หลังชุดเห็นไหมเจ้าต่อยเห็นไหม
หืม มาวินเห็นเป็นหน้าโผนะคะ
สาธุว่าสิบ่ทวงนะ สิบ่ทวง
นั่นล่ะว่าบ่ให้ท่วง บอกแต่หมู่ว่าบ่ให้ท่วงแต่วางท่วง
สา ไปไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะกับการมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ
ไปนะครับ ไปนะครับ
เพิ่นก็ได้ให้แล้วลูกหลานก็สิลากลับเนาะค่ะเนาะ
กับแม่ตะเคียน
ก็ขอให้
วันมณี
เจ้าแม่วรรณมณี
แม่ตะเคียนฝั่งเหนือวันนี้ก็
มอบโชคลาภให้กับ เอฟซีทางบ้านให้เพิ่นได้
หาได้ เลข นะครับ
เฮงๆรวยๆให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เอ้ย
ลานะครับลาเอฟซีทั้งบ้านไปผมปัจจัยนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
มื้อนี้ ลูกหลาน มาวินกับป้าต๋อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ที่ปังๆกันทุกคนเด้อครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ
นะครับขอให้
ป้าต๋อยคนมีเส้นมาวิน
โชคหมานกันสู่ทุกคน
Channel พร้อมกับทีมงาน
นะครับฝาก
ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
กะสำหรับมื้อนี้วันนี้
ทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ติดตามด้วยนะครับอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel ปรับแพ็ก Channel พ่อตะไลคนเดิม
ดึกแล้วเนาะค่ะ ป้าต๋อยกับมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าอี
ไม่พบกันคลิปหน้านะครับ
พีหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้
ว่าทางทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ขอโชคลาภกับศาลที่แห่งหนตำบล